ปรับลายวัสดุบน Unreal Engine นะครับ Texture ให้มี pattern ต่างๆ เล็กใหญ่นะครับ วิธีการก็คือคลิกไปที่โมเดลนั้นๆนะครับ ไปที่โหมด Modeling Mode นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีตัว ยู วี ดับเบิลยู นะครับ ถ้าเราสไลด์ลงมาเรื่อยๆนะครับ เราเจอ ยู วี นะครับ เราใช้เป็น ถ้าเราใช้เป็น Auto ยู วี เขาก็จะคิดให้เราเองอัตโนมัติ Unreal จะคำนวณให้เราอัตโนมัตินะครับ คลิกถ้าเรากด Escape เข้าไปนะครับ ก็จะมีการคิด texture ใหม่ให้เรา โอเค แต่ถ้าเราใช้การ project นะครับ ยู วี นะครับ ใช้การ project นะครับ ก็จะมีค่า dimension ให้เราอยู่ว่าจะต้องการให้ texture ใหญ่ใน x ใน y หรือใน z นะครับ เท่าไหร่บ้างนะครับ ในลักษณะนี้ อันนี้เป็นแบบ planar นะครับ ถ้าเราเป็นแบบ box นะครับ เราก็จะควบคุม x ควบคุม y แล้วก็ควบคุม z เพื่อให้ texture เล็กใหญ่ตามที่เราต้องการนะครับ ในลักษณะนี้เดี๋ยวเราก็ไปคลิก move ได้นะครับ นี่คือการปรับ texture บน Unreal Engine Real Time ผ่านโมเดล SketchUp ครับ